สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คิดถูกไหมที่ทำแบบนี้ สาวคิดถูกไหม ขายทองเกือบทั้งหมด เอาเงินไปซื้อที่ดิน เป็นอีกหนึ่งทรัพย์สินที่คนซื้อเก็บซื้อออม มีค่าถาวรไม่เสื่อมสลาย หรือด้อยค่าไปตามกาลเวลา แต่จะเพิ่มมูลค่าสวนทางกับค่าเงินที่อ่อนตัว นั่นก็คือทอง ด้วยความเป็นไปทางเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงพัฒนาไป ภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตก็สูงขึ้น ค่าเงินที่เราเก็บไว้ มูลค่าจะลดลงไปตามกาลเวลา แต่ถ้าเราซื้อทองเก็บไว้ ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ Facebook ประภัสสรพิมพา ได้โพสต์ภาพที่ได้นำทองเกือบทั้งหมดไปขาย เหลือไว้แค่1สลึงติดนิ้วไว้ ขายทองไปซื้อที่ดิน ถือว่าคิดถูกไหม โดยได้โพสต์ระบุว่า แปรสภาพค่ะ เหลือติดนิ้วแค่1สลึง แอบใจหาย ขายไปซื้อที่ดิน ไม่รู้คิดถูกหรือผิด ชอบที่ดินวิวสวย แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาไปต่อยอดทำอะไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ